เคยดูใน YouTube อยู่เหมือนเป็นคนอ่าเพาะนกแก้วอ่ะเพาะนกแก้วอ่ะ
ต้องต้องมีการเพาะนกแก้วต้องต้อง
เออใช่เออปรัศนียืนนิ่งๆก่อนนะเราเรายืนฟังเขาไปก่อน
ต้องมีใน YouTube
เออเหมือนมีใน YouTube แล้วก็
เดี๋ยวนะคุณไปดูใน YouTube ดูอะไรนะเขาทำอะไรนะ
เขาเป็นทำเพจแล้วก็แบบว่าทำรีวิวพวกสัตว์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพาะนกแก้วเพาะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนแบบเอานกบินไปนู่นเสร็จแล้วบินกลับมาได้
อ๋อสั่งได้สั่งได้
ใช่
คำจำกัดความที่ว่าเทพเบน
เทพเบน
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสี่ของอิงและใบเตยเห็นหน้าเขาครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ ตอบครั้งแรกยี่สิบครับมาถามสายสืบของเราดีกว่า
แต่ยี่สิบน่าจะน้อยไป น่าจะขึ้นมาอีกสักหน่อย
เท่าไหร่ดีคุณเอกกี้
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่าท่านอื่นใครกันต่อดี
อะไรแจ๊ค
เคยดูใน YouTube อยู่เหมือนเป็นคนอ่าเพาะนกแก้วอ่ะเพาะนกแก้วอ่ะ
ต้องต้องมีการเพาะนกแก้วต้องต้องมี
เออ เออปรัศนียืนนิ่งๆก่อนนะเราเรายืนฟังเขาไปก่อน
ต้องมีใน YouTube
เออเหมือนมีใน YouTube แล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะคุณไปดูใน YouTube ดูอะไรนะเขาทำอะไรนะ
เขาเป็นทำเพจแล้วก็แบบว่าทำรีวิวพวกสัตว์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพาะนกแก้วเพาะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนแบบเอานกบินไปนู่นเสร็จแล้วบินกลับมาได้
อ๋อสั่งได้สั่งได้
ใช่มีมาคอมีนกแก้วหลายพันแล้วก็แบบรีวิวว่าแบบวันนี้เปิดบ้านนะอ่ะมีสัตว์กี่ตัวอะไรเงี้ยใน YouTube อ่ะ
โอ้โห
แต่น่าจะแบบอายุแบบทำมาไม่กี่ปีอ่ะสักประมาณสัก
เป็นเรื่องเป็นราวเว้ย
ยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดอะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน
ก็คือคลิปล่าสุดที่เขาทำก็คือเขาย้อมสีผมตามนกแก้วตัวล่าสุด
เออ
อันนี้
ใช่เขาทำเขาทำผมว่าเขาเพาะพันธุ์นกแก้วใช่ไหม
ขาย
แล้วแล้ว
ขายราคา
แล้วนกแก้วตัวล่าสุดเขาออกมาหัวแดงเขาก็เลยต้องย้อมสีผมตามตามนกแก้วตัวล่าสุด
ใน YouTube แบบเป็นยูทูบเบอร์
อายุ
เบอร์
อายุ
ยี่สิบสอง
อ่าหมอฤทธิ์บอกยี่สิบสองมาที่แอร์ครับ
เรื่องนกกงนกแก้วพี่ว่าไม่เป็นความจริงหนูอย่าไปเชื่อนะตัดสองคนนั้นออกได้เลยค่ะ
บอกแล้วเพาะประกาศเพาะประกาศอะอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอุ้ยประกาศจีนด่านะตอนแรกมันประกาศจีนแล้วเบาไป
ตอบจริงจังเลยค่ะแอร์ว่าประมาณยี่สิบสามค่ะ
อ่าแอร์บอกยี่สิบสามครับสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับสิบห้าวินาที
เดี๋ยวนะ
เอานะ
หมดเปล่า
กดเปลี่ยนคำตอบนะครับจะเปลี่ยนจาก ยี่สิบ ปีเป็น
ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ยี่สิบสอง ปีนะครับเพิ่มขึ้นมาเชื่อหมอฤทธิ์
เพราะว่าคลิปล่าสุดของเขาอ่ะเขาเพิ่งเพาะพันธุ์นก่แก้ว
ใช
ไม่น่าจะแล้วล่ะ
ทำไมอะทำไมถึงเชื่อหมอฤทธิ์
หนูคิดว่านกแก้วมันต้องแบบเป็นนกที่สวยมากๆเลยค่ะจริงๆไม่ใช่
อ๋อนี่เชื่อเขาเหรอ
เชื่อ
เชื่อเรื่องนกเหรอคะ
เชื่อ
เอาละสิเชื่อหมอฤทธิ์ตอบ ยี่สิบสอง ปีงั้นมาลุ้นกันโบนัส ห้าพัน บาทจะได้อีกหรือไม่ถ้าตอบถูกเป๊ะๆแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักข้อนี้ เจ็ดพัน บาทต่อปีปรัศนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุ ยี่สิบสอง ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ อะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหนี่ตอนนี้ทุกคนกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะคุณอายุเท่าไหร่อ่ะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อสวัสดีครับผมผม BEN BIZZY เทพเบนครับผมตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีครับผม
ยี่สิบแปด ปีครับ เอาล่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณเรียกตัวเองว่า
ไม่เชื่อ
BEN BIZZY
ครับ
นี่คือ เอ เค เอ ของคุณ
นั่นคือชื่อในวงการเพลงของผมชื่อแรปผม
อ่าเป็น เอ เค เอ ในวงการแรปของคุณ
ใช่ใช่
นะครับแล้วเทพเบนคืออะไรอ่ะ
เทพเบนก็คือเป็นชื่อ
เมื่อกี้นี่เขาบอกว่าคุณเลี้ยงนก
ผมฟังแล้วผมขึ้นมากเลยตอนนั้นนะแบบโอ้
มันมีคนนึงหน้าเหมือนหน้าเหมือนมีคนนึงหน้าเหมือน
คือตอนคือตอนแรกคือตอนแรกอะผมเดินออกมาไงแล้วผมก็แบบมองหน้าเขาเขาก็แบบมองผม
อ่า เออ
ผมก็เลยสบตาพี่แจ็คแล้วผมก็เห็นเขายิ้ม
อ่า อ่า
แล้วเป็นรอยยิ้มที่แบบชั่วร้ายมากอะ แล้วพอแล้วพอเขายิ้มปุ๊บเขาแบบเหมือนเขามีไอเดียแล้วเริ่มเรื่องคนนี้เลี้ยงนกครับแบบโอ้โหแบบ
เรารู้สึกไงตอนนั้น
รู้สึกแบบก็ได้ได้ได้แต่กำหมัดในใจ
แล้วทำไมถึงมาแบบอยู่ในวงการแรป
เอ่อผมมาเริ่มแรปก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกาครับและทีเนี้ย host family ของผมเขาเป็นคนแอฟริกันอเมริกัน
อืม
ทีนี้ก็เหมือนเราก็ไปอยู่ในที่ที่เป็น culture ของฮิปฮอปเลยเราก็เลยเหมือนว่าไปซึมซับวัฒนธรรมเข้ามาแล้วพอผมกลับมาที่ไทยก็รู้สึกอยากแบบลองทำเพลงฮิปฮอปที่เป็นของไทยดูบ้าง
อ่าวันนี้มีเพลงมาโชว์เราไหม
ก็มีเพลงโลกที่ไม่มีฉันครับแล้วก็ผมก็แอบแถมเพลงเพลงโลกที่ไม่มีฉันภาคสองซึ่งอยู่ในอัลบั้มใหม่ผมมาด้วยวันนี้
เอาละโอ้โหมาแถมขนาดนี้ไปฟังเพลงจาก BEN BIZZY กันเลย
นีโน่กดบีทได้หน่อย
ว้าวว้าว ว้าว ว้าวแค่เป็นสาห้าห้าบวกว้าวเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำไม่ก็ทำซ้ำเจ็บช้ำวันพรุ่งนี้มันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันโลกของเธอมันคงจะดีถ้าเธอไม่มีฉันมันไม่ดีจะบอกกี่ทีแต่เราก็ทำซ้ำ แม่งก็ทำซ้ำจะได้ไปคิดแต่มันคิดถึงอนาคตเธอคิดไปไกลมันจะเจ็บมันจะช้ำรู้เธอไม่พร้อมที่ลองเป็นฉันเลยเก็บในใจใส่เข้าไปไว้ในฝันแล้วก็ทิ้งเธอก็รู้ฉันเป็นคนไม่ดีไม่แต่พูดแต่ไม่ทำได้นะฟังอยู่เป็นปีแล้วไม่รู้ทำไมเธอไม่ดีสักทีเพราะเราแล้วหมอเธอก็ไม่ดี Let's go Let's go โลกที่ไม่มีฉันภาคสองเพลงจากอัลบั้มใหม่ เธอเป็นสาห้าห้าบวกเธอเป็นสาห้าห้าบวกเธอเป็นสาห้าห้าบวก When I'm with you ชีวิตฉันมันเคยดีกว่านี้ รักฉันมันเคยดีกว่านี้ โลกที่เธอมีฉันมันดีกว่านี้ When I'm with you ชีวิตฉันมันเคยดีกว่านี้ รักฉันมันเคยดีกว่านี้ โลกที่เธอมีฉันมันดีกว่านี้ให้ฉันสาบานว่ารักก็ตายฟรีพูดมากมายตอนนั้นไม่ใยดีความทรงจำมากมายที่เรามีใช้แบงค์พันเมื่อเราไม่เคยมี Baby เธอไม่ผิดหรอกมันเป็นฉันที่ผิดก่อนให้เธอคิดอะไรก็ปล่อยพวกมันคิดไปถ้าพูดคำว่ารักก่อนเธอคงต้องเสียใจก่อนใช้เงินกันเป็นแสนพรุ่งนี้คอยหาใหม่ When I'm with you ชีวิตฉันมันเคยดีกว่านี้ รักฉันมันเคยดีกว่านี้ โลกที่เธอมีฉันมันดีกว่านี้ When I'm with you ชีวิตฉันมันเคยดีกว่านี้ รักฉันมันเคยดีกว่านี้ โลกที่เธอมีฉันมันดีกว่านี้
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.